ไม่ควรทำสิ่งนี้เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเสียใจโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สิ่งแรกเลยตัดสินใจโดยความคิดของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน มันจะทำให้เราเองเสียเวลา สิ่งนั้นมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของคนอื่นเอง แต่เราไปยึดมั่นไปถือมั่นว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี บางสิ่งถ้าเราทำในสิ่งที่เรารัก เราอาจจะทำได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเมื่อเกิดปัญหาหรืออุปสรรค มันก็จะทำให้เราเองหยุดที่จะทำมันต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าเรารักในสิ่งที่เราทำมันจะทำให้เราเองอยู่กับมันได้ตลอด และโฟกัสในสิ่งที่เราทำจนกระทั่งมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับมันนั่นเอง สิ่งที่สองทำงานหนักจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่น บางครั้งเราทุ่มเททำงานหนักเพื่อที่จะหาเงินมาแบ่งเบาภาระในสิ่งที่เราได้สร้างขึ้น จนกระทั่งเราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น หรือเราอาจจะไม่ได้มีภาระอะไรมากมาย แต่เราไม่บริหารจัดการเรื่องเวลา เราเลยมีเวลาอยู่กับงานมากกว่าอยู่กับโอกาสที่จะได้ทำอย่างอื่นนั่นเอง 3. ไม่แสดงความรู้สึกของตัวเอง หรือความต้องการของตัวเองให้ชัดเจน จะทำให้คุณเสียดายในวาระเวลาที่กำลังจะมาถึง 4. การไม่ติดต่อเพื่อน อาจจะเป็นปัญหาเพราะว่าเราเองเคยคบเพื่อน แล้วทำให้เรารู้สึกผิดหวัง แต่ในชีวิตจริงเราไม่สามารถที่จะขาดเพื่อนหรือขาดมิตรได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกคบเพื่อนและคบมิตรที่เป็นกัลยาณมิตรที่สามารถให้กำลังใจให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือเราได้นั่นเอง ข้อที่ 5 ปลดปล่อยกับความทุกข์ บางครั้งเราไปจมกับความทุกข์จนกระทั่งทำให้พลังงานของเราสูญเปล่ากับความทุกข์อยู่โดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยวาง และเรามาหาวิธีทางแก้ และไม่ทำให้มันเกิดทุกข์อีก มันจะทำให้เราเองมีสุขภาพจิตที่ดี และมีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองไปสู่ความเป็นเลิศในวาระต่อไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ